ครับสวัสดีครับพบกับผมลุงน้อยชาวไร่ครับ ครับวันนี้มาขุดมันแล้วครับรถอ่ะ มาขุดซ้ำนั่นเพื่อนอ่ะ วันนี้ก็เหลืออีกประมาณสิบไร่นะ ที่ว่าเนี่ยวันนี้ ซ้อมเสร็จแล้วนะ วันนี้มาขุดนะ วันนี้รถเพิ่มแล้วเนี่ยเพื่อน อ๋อลืมเรียกเพื่อนแกนะ วันนี้มาแปดคัน ทีมงานนี้เขา มีเก้าคันนะ วันนี้คันของนาทิน ไม่ได้มากระทิงหางแดงนะ ยันมาร้อยห้าสิบ ผลิตในประเทศไทย เดี๋ยวพา เอฟ ซี ชมรถก่อนนะ นี่คันนี้สีเหลืองคันนี้มาใหม่นะเนี่ย อันนี้ลุงน้อยเพิ่งเคยเห็นเนี่ยอันนี้ชื่อยักษ์เขียนข้างรถนะชื่อยักษ์เจ้าของชื่อยักษ์ เบรกน้ำมันนะ เบรกน้ำมันก็ดี ลุงน้อยว่านะทุกคน เบรกนิ่มเบรกสั่งได้แต่มันก็ยังว่าต้องคอยดูแล หมั่นเช็คดูแล อันนี้ก็ เอฟ ซี เนี่ยนะทุกคนนะ ยันมา ร้อยห้าสิบนะเนี่ยยันมาร้อยห้าสิบ โอ้ สปริงเกาะนงเนงนะสองลูกเตะ สปริงดึงดึงลูกเตะ ดึงสองอันเลย โอ้ถังบุบหมดเลยใส่ เจอศึกหนักเยอะเนาะเนี่ยเพื่อน ถังบุบ เต็มเลย ลูกกิ้งใหม่กิ๊กเลย โค้งน่าจะเป็นริมนะทุกคนเนี่ย เดี๋ยวเจอเจ้าของเดี๋ยวจะถามนะไม่น่าใช่ริม ช่วงนี้นะเนี่ยช่วงนี้ไม่ใช่ริม ไม่ใช่ก็ต้องลองถามเขาเนาะ แต่ช่วงนี้ใช่นะทุกคนเนี่ย เป็นริมเนี่ย เนี่ยลุงน้อยจำไม่ได้แต่ ช่วงไอ้ตัวนี้มันจะริมจะมองอีกอย่าง อาจจะมีหลายรุ่นกันเลยเนาะเดี๋ยวถามเขาดูว่าโครงอะไร หัวโตใหญ่ๆเลย โอ้แป้นออกเสริม หัวโตใหญ่ๆเลย เบรกน้ำมันนะสาลี่สีเหลืองเลยอันนี้ เผาเหมือนกันหมดเลยนะเผาลอย ไม่ใช่เผาลอยเขาเรียกเผา สี่ล้อกลางเงี้ยนะถ้าเผาลอยจะเล็กเผาลอยจะเล็กกว่านะ ลุงน้อยว่าเดี๋ยวลุงน้อยเดินเดินพาไปดูเผาลอย เนี่ยเผาลอยอย่างเงี้ยหรือเท่ากัน เท่ากันแล้วมั้งเนาะ เนี่ยเผาลอย มันก็เป็นสี่ล้อกลางนะเผา ดูช่วงหลังกันบ้างนะ นี่สาลี่กว้างๆเลยนะ กว้างก็ประมาณสองเมตร สองเมตรสิบสองเมตรยี่เนี่ยนะส่วนมากรถเข็นมันนะ กว้างระดับสองเมตรกว่า นี่ช่วงล่างของกว้างนะ ส่วนยาวนี่ก็ประมาณ สองเมตรสี่ สองเมตรห้าแล้วแต่นะบางคนเขาก็ อยู่ในขั้นนี้เนี่ย แต่บางคนนะเขาก็เอาสองเมตรเจ็ดแล้วแต่ มันโกนเนี่ยนะ อืมล้อกระทะ อันนี้ก็เป็น อาร์ ที คันเดิมนะ อาร์ ที ร้อยสี่ อันนี้โค้งเนี่ยริมแน่นอน คล้ายๆกันเนาะโค้งสองอันเมื่อกี้ไม่แน่อาจจะอาจจะใช่ริมก็ได้นะ อันนี้โอ้เมื่อก่อนนี่เมื่อก่อนก็เคยเป็นเบรกน้ำมันนะเนี่ยเนี่ยเห็นเต้าเต้าน้ำมัน นี่ก็แปลงเป็นเบรกแห้ง ตอนนี้แปลงเป็นเบรกแห้งแล้ว นี่คือคันนี้อันนี้อีกทรงหนึ่งนะเนี่ยอันนี้จะแคบอันนี้จะแคบกว่าแต่ลุงน้อยว่ากว้างๆอย่างนู้นดีกว่านะ อันนี้อันนี้ก็เบรกนะอันนี้ก็แปลงแล้วนะนี่ก็เบรกแห้ง เนี่ยอันนี้ก็เบรกแห้งเหมือนกัน เบรกแห้งคือ โอ้ นี่นะ อันนี้น่าจะเป็นดุม เหมือนล้อหน้าทุกคนเนี่ย ล้อหน้าของรถ เดี๋ยวนะลุงน้อยก้มดูโอ้ คันนี้ใช้เป็นเบรกระฆัง เบรกของลุงน้อยอ่ะ นี่นะ ใช้เป็นเบรกผ้าหนีบเอา อันนี้อันนี้น่าจะเป็นดุมล้อหน้าเลยนะล้อหน้ารถของ รถ รถ รถสี่ล้อเล็กหรือรถอะไรหรือดุมอะไรกันสักอย่างเนาะ กระทะก็ กระทะก็มีคิ้วมีขอบเหมือนกันนะ ยางก็เท่าเขาเนี่ยทุกคนเนี่ย อันนี้เขาเขียนว่า สี่ต่อ แล้วเขียนข้างแล้วว่าลูกชายคนเล็กนะ เห็นไหมทุกคนนะ มอเตอรี่เนาะแต่ละคัน นี่ โอ้โหแป้น แน่นตึกเลยและดามนะ จะดามจะเสริมค้างหมูทุกคันนะเนี่ยทุกคนนะเนี่ยลุงน้อยก้มให้ดูไหมเสริมค้างหมูอะแน่นๆเลย มันโกนนี่สวยเนี่ยคนเนี่ยเนี่ย ไม่รู้ว่าเพ้นสีได้ไงเนาะเนี่ย เขาต้องมีวิธีเนี่ย เดี๋ยวลุงน้อยจะลองถามดูนะ ว่าสีนี่เขาทำยังไงนะเนี่ย เพื่อนเห็นนะก็จะเป็นลายๆตาตาเดี๋ยวลองถามเขาดูได้เนาะ ถ้าก็จะเหมือนกันรถเข็นหนักนะ โหนี่ลูกเตะชนกันเลยสองอันนะ โอ้นี่เพิ่งเพิ่งเพิ่งใส่มาเพิ่งทำนะ อันนี้เพิ่งใส่สองลูกเตะ น่าจะใช่นะ เครื่องนี้เป็นเครื่องร้อยยี่สิบนะ เนี่ย ยันมาร้อยยี่สิบ ตอนนั้นลุงน้อยเคยรีวิวนานมาแล้วนะเนี่ยคันนี้น่าจะใช่ ตอนนั้นยัง เป็นลูกเตะเดียวอยู่เนาะ นี่นี่ทุกคนนี่ สร้างเองเนี่ยนะ เนี่ยรอยออก ไม่ใหม่แล้วเหล็กเนี่ย ลุงน้อยมาสร้างเองนะ ออกยังไม่ใหม่อยู่เลยเนี่ย เพิ่งออกโอ้ลุงน้อยอยากได้นี่เจ๊เนี่ยดำเต็นเลด ต้องถามเขาเนาะว่าซื้อที่ไหนเนี่ย สวยจังเลยดำอ่ะ เอามาออก เอามาออกดิทุกคนนะ นี่นะทำเขาแปลงอะเนาะเห็นเนาะเนี่ย ลุงน้อยถ่ายดู อันนี้สำหรับหมุนนะทุกคนนะ ขันเข้าขันออก สายพานหย่อน ปรับให้ โอ้ อันนี้เพิ่งทำมานะโอ้แต่เอาห้อยมาล่างเลยเนาะเนี่ย ห้อยไปล่างสุดเลย นี่นะห้อย ก็แปลงเนาะ แล้วแต่เนาะแปลงกันเองมีตู้ออกสมัยนี้มีตู้ตู้ออกกันแทบทุกบ้านแล้วนะ มีตู้ออกมีลูกหมู อย่างของลุงน้อยอ่ะเราแปลงแล้วดัดแปลงเองได้ก็ไงนั่นเราตัดต่อ ทำเองได้ ครับเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกอีกจอข้างนอกอีกหลายคันเลย นี่เป็นนี่แต่นนะแต่น แต่นคันนี้เป็นแต่งเครื่องยนต์นะ เนี่ย แต่งเครื่องยนต์ สี่สูบ นี่มาดูช่วงล้อนี่ทุกคนเนี่ยนะ ช่วงล้อ นี่เห็นไหม มีล้อรับน้ำหนักอีกล้อนะล้อหลัง อย่างนี้บรรทุกแน่นอนเลย อัดได้เลยเนี่ยนะ กี้ลุงน้อยลืม ให้ดูคันนี้นะ กว้างคันนี้ก็กว้างเนี่ยทุกคนเนี่ยนี่ ลุงน้อยพาเดินมาดูนะ ลืมให้ดู ทางท้ายนี่กว้างนะทุกคนเนี่ยกว้างใหญ่เลย เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยดีเนี่ยทุกคนเนี่ยต่ออย่างเงี้ยนะแน่นอนเลยนะบรรทุกอ่ะ ช่วงล่างแน่นๆเลยนะ ดุมใหญ่ๆเลย ดุมก็ยังมีขายอยู่นะ ไม่รู้ว่ายังอยู่ป่ะนะ อันนี้ชื่อเต่านะทุกคนเนี่ย เจ้าของน่าจะชื่อเต่า เขียนว่าเต่าหนึ่ง โอ้มีมันเลยนะเนี่ย นี่แตนจอดคู่กันเลยนะสองคัน อีกคันมีล้อช่วยรับน้ำหนักอีกคันไม่มีนะเนี่ย อืมคันไม่มี คันเนี้ยตัวในที่จมอ่ะ วันนี้จะยังไงยังไม่รู้เลยนะเดี๋ยวมาลุ้นกัน คันนี้มีเกียร์กลางคันนี้มีดำนะ อืม แต่อันนี้เป็นเครื่องสูบเดียว นี่ก็ของเจ้าของทีมงานนะ ทีมงานทีมงานนี่ก็ ชื่อพี่ทองคำอะ อยู่บ้านเปาะสวองนะ หรือถ้าผู้ชายก็พี่พล นี่นะเครื่องยนต์ ที่สูบไม่รู้เครื่องอะไรนะ ลุงน้อยก็ดูไม่เป็นนะ เครื่องพวกสี่สูบอะ แต่มาสองคันนะ เราถ่ายเดินตามก็สามไปแล้วนะที่รีวิวโอ้นี่ก็สูงจังเลย ตัวยังดงเลยนะเนี้ย เบรกน้ำมันทุกคนเนี่ย คันนี้ก็เบรกน้ำมัน คันนี้จะแคบนะ เนี่ย คันนี้แคบคันนี้ไม่กว้างแล้ว นี่เผานี่เผาใหญ่เนี่ยนะ นี่ก็เผาใหญ่ กระทะแต่ละ คันก็จะไม่เหมือนกันนะ เบรกน้ำมันเนี่ย ปั๊มเบรกนะเดี๋ยวลุงน้อยเอากระป๋องกาแฟเขาออกก่อนนะ ปั๊มเบรกเขาใช้ปั๊มเบรกเหมือน พวกรถกระบะรถอะไรนะ น่าทำเนี่ย เบรกสั่งได้เงี้ยนะ สองลูกเตะเหมือนกัน สองลูกเตะ อันนี้ลูกเตะซื้อนะเนี่ยเหมือนของลุงน้อยซื้อ แล้วก็มาดัดแปลงนั่นเอาเอง จะยกขึ้นจะกดลงก็แล้วแต่นะเนี่ย อันนี้ก็แปลงแล้วเนี่ยเขาจะออกจากออกจากเบ้าแล้วถ้าแปลงจะห้อยลงมาอย่างงี้ เพราะส่วนมากเขาจะเข็นมันไม่ได้ถ่ายที่ไม่ได้อะไรเนาะจะไม่ขวางเกะกะ แต่ละคันนี่นะเขาตกใหญ่ๆกันนะ มีค้างหมูทุกคัน คันนี้ก็ร้อยห้าสิบ ยันมาร้อยห้าสิบ สองลูกเตะ ธรรมดานะเนี่ย สีเหลืองเลย ยี่ห้ออะไรไม่รู้เนี่ยมองไม่เห็นนะลุงน้อยอ่ะ ยี่ห้อเงามั้ง นี่นะ วินก็น่าจะ สี่ครึ่งติดหกก็ไม่รู้ ไม่สี่ครึ่งติดหกก็ห้าติดหกนะ ส่วนมากถ้าเขาว่าหนักแกเขาก็ใช้บางคนก็ใช้สี่ครึ่งนะสี่ครึ่งติดหก งานไทยอันเนี้ย อันนู้นก็งานไทยนะที่ลุงน้อยไปถ่ายมาเมื่อกี้ เมื่อกี้ลองถามเขาแล้วนะว่างานไทยกับงานอินโดลองถามคนใช้นะ ว่าไหนหอบดี ที่เขาได้ลุงน้อยก็ได้คำตอบนะว่าเป็นงานไทยหอบดีกว่าเขาว่ามันจะตึงกว่าเขานะ ตึงตึงตึงกว่า นี่แปลงเลยนะดุมนี่ ที่อย่างงี้เนี่ยที่ลุงน้อยลงขายไปนะ เนี่ยดุมอย่างงี้เนี่ย แต่ยังไม่ได้แปลงเป็น แห้งนะยังเป็นน้ำมันอยู่ ใครจะไปติดปั๊มน้ำมันก็ได้เลยเดินสาย ใช้ได้เลย น้ำมันก็ดีอย่างนะทุกคน สั่งได้เลย เหยียบค่อยๆนี่เหยียบเบรกล้อตายนะ นี่ก็อู่สมพงษ์บ่อถ้ำนะ นี่ช่างพงนะ ออด ช่างพงเขาก็รับต่อต่อเนี่ยสาลี่เลยนะ นี่นะแต่เบอร์โทรเขาไม่มี ถ้าใครจะต่อสาลี่จะอะไรก็ ลองคอมเมนต์มาหาลุงน้อยก็ได้เดี๋ยวลุงน้อยจะลอง หาเบอร์โทรอู่ช่างพงให้นะ ลุงน้อยชอบอย่างเดียวเลยหัวโตกใหญ่มากเลยนะโหถูกใจ แป้นนี่ก็แป้นสั่งทำเนี่ยคอหมูทุก คันเลยนะเห็นไหม ค้างหมู กระทะ แน่นอนเลยรถบรรทุกหนักอันนี้ก็ร้อยห้าสิบนะ นี่คูโบต้าคันเดียวเนี่ยน่ะ ยันมาหมดเลยนี่อินโดนะเนี่ยทุกคนเนี่ย นี่ติดเออผลิตจากประเทศอินโด ออด โอ้ ฝาท้ายสองชั้นทุกคนเนี่ย เห็นไหมลุงน้อยถ่ายดูนะเนี่ยนะ แล้วก็ยกออกได้เหมือนกันนะนี่สองชั้นฝาท้าย จะมีช่วงนี้นะช่วงกลาง แบ่งเนี่ย ยกออกช่วงนี้ได้ทีนะเนี่ย นี่ น่าพับได้ ก็ดีไปอีกรูปแบบนึงแบบรูปแบบนึงนะ ฝาท้ายสองชั้น แปลงแล้วเบรกแห้งนี่เผาอย่างนี้เนี่ยที่ลุงน้อยลงขายไปนะ มีเขาฝากให้ลุงน้อยลงขายให้นะ ราคาแปดพันอย่างเงี้ย น่าจะจัดส่งให้ได้นะ ทำไมไกลจนเกินนะนะ เนี่ยกระทะ ไม่ใช่กระทะ เอฟ ซี เนี่ยเผา นี่น้ำหมอนเนี่ย ที่เรียกหมอนหมอนหมอนรอง ช่วงแหนบอ่ะเนี่ย จะให้หนุนตัวนี้ไว้ให้ยันไว้นะนะเขามีสองอัน อันนี้ก็อีกทรงหนึ่งนะอันนี้ก็ใหญ่ กว้างอย่างที่นั่งอย่างกว้างเลยนะเนี่ยตรงนี้กว้างๆเลย นี่ก็เผาใหญ่เหมือนกันเลย เนี่ยเผาอย่างเงี้ยดีนะ แปดพันนะ น่าซื้อนะทุกคนนะนี่เจ้าของชื่อนี่นะ น็อตรถคันนี้ที่ ที่ลุงน้อยลงไปที่ว่าดีดนะ ยุ่งการช่าง อยู่แถวบ่อทำอย่างนั้นนะทุกคนนะ นี่แป้นโอ้โหหนาตึกเลยคันนี้สุดยอดเลย แป้นกันหนาคอก็ใหญ่ นี่โค้งเลยครับ ริมนะคันนี้เครื่องร้อยห้าสิบ เงินมาร้อยห้าสิบ ครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับคลิปนี้สวัสดีครับ